สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการธรรมาภิวัฒน์ เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ หลักธรรมวิสัชนาและปัญญาญาณ ตามหลักปรัชญาของสถาบันทราย จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการตรีธรรมรัฐ โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสืออัฏฐอิสระ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ ในเรื่องที่น่าสนใจมากๆ จากข้อเขียนที่เราไปเจอมาชื่อลีลาแห่งกรรมค่ะ หัวข้อก็คือ <laughs> เรื่องกรรมนี่แหละค่ะ เอิ่มเราจะมาดูกันว่ากลไกของกรรมเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรากับโชคชะตา โดยเฉพาะในมุมของการเป็นมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ในข้อเขียนเขาบอกนะคะว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเอ่อมันพิเศษนะ เหมือนเราอยู่ตรงทางแยกสำคัญเลย
ครับ เป็นเหมือนทางแยกจริง
ค่ะ คือเปิดโอกาสให้เราเอ่อจะสร้างกรรมดีไปให้สุดทางถึงนิพพานเลยก็ได้ หรือถ้าจะทำกรรมชั่วก็ไปสุดทางเหมือนกัน คือลงนรกไปเลย
ๆ ครับผม แล้วการที่เราได้เจอทุกข์ในโลกมนุษย์เนี่ยแหละครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ
อ๋อ ยังไงคะ
คือพอเราเห็นทุกข์ เราถึงจะเริ่มคิดหาทางออกจากทุกข์ได้ไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกมุมมองที่น่าสนใจมากเลยคือเรื่องความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมให้ถูกทาง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
ครับ ความเห็นที่ถูกต้อง
เขาเสนอให้มองต่างไปเลย จากที่เราอาจจะคุ้นเคยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อืม อันนั้นเป็นความเข้าใจทั่วไป
ใช่ค่ะ เขาให้มองเป็นว่าทำดีมันก็ดีทันทีทำชั่วมันก็ชั่วทันที แบบนี้เลย
ครับ คือเน้นผลที่เกิดขึ้นณขณะนั้นเลย กับผลที่ต้องรอปัจจัยอื่นๆส่งผลที่หลัง
ประเด็นทำดีมันก็ดีทันทีเนี่ยค่ะ มันหมายถึงความรู้สึกดีๆ ข้างในเลยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าบุญ
ถูกต้องครับ
ความอิ่มใจ สบายใจแบบ พอทำปุ๊บรู้สึกปั๊บเลย
ใช่ครับ บุญคือคุณภาพจิตที่ดีขึ้นทันทีเลย เป็นความสุข ความสงบ ความอิ่มเอมใจณขณะจิตนั้นจริงๆ เป็นเรื่องเฉพาะตัวมากๆครับ
ให้ใครไม่ได้เลยเนาะ
ให้ไม่ได้ครับ แต่ส่วนผลดีที่มันต้องรอปัจจัยส่งผลในอนาคต อันนั้นเราเรียกว่ากุศล
อ๋อ กุศล
ครับ อันนี้เป็นเหมือนพลังงานดีที่สะสมไว้ รอจังหวะส่งผล ซึ่งกุศลนี่แหละครับที่เราสามารถอุทิศให้ผู้อื่นได้
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ บุญเกิดที่ใจ กุศลรอส่งผลและอุทิศได้
ครับผม ในทางตรงกันข้ามก็เหมือนกันครับ ทำชั่วปุ๊บก็เกิดบาป คือความรู้สึกไม่ดีในใจทันที ร้อนรุ่ม ขุ่นมัว
อืม รู้สึกแย่เลย
ใช่ครับ แล้วมันก็สะสมพลังงานลบ คืออกุศล ไว้รอส่งผลร้ายในอนาคตต่อไป
แปลว่าการวัดผลเบื้องต้นเลยว่าได้บุญหรือบาป ต้องดูที่ใจเราเป็นหลักเลยสิคะ ไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกอย่างเดียว
สำคัญที่สุดเลยครับ ใจเป็นตัวตัดสินเบื้องต้นเลย
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เอ่อมันก็ต้องมีเรื่องกรรมเก่าที่เราเคยทำทำไว้ด้วยใช่ไหมคะ มันส่งผลกับชีวิตปัจจุบันเรายังไงบ้างคะ เหมือนจะมีทั้งกรรมที่มาช่วย แล้วก็กรรมที่มาขวาง
ครับ กรรมในอดีตมีผลต่อปัจจุบันแน่นอนครับ หลักๆก็จะมีเอ่อกรรมนำเกิด
กรรมนำเกิด
ครับ คือกรรมที่ส่งผลตอนเรามาเกิดกำหนดพวกรูปร่างหน้าตาสติปัญญาพื้นฐานชีวิตอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งมักจะเป็นกรรมสุดท้ายก่อนตายในชาติที่แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีกรรมสนับสนุน อันนี้เหมือนเป็นแรงส่งจากกุศลเก่าๆที่เคยทำไว้ ช่วยให้เจอเรื่องดีๆ โอกาสดี
เหมือนมีคนช่วยหนุนหลัง
ๆ ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีกรรมตัดทอน อันนี้ตรงข้ามกันมาจากอกุศลเก่าทำให้เจออุปสรรค เจอเรื่องติดขัด
อืม ฟังดูเหมือนชีวิตถูกกำหนดมาแล้วเลยนะคะ
แต่แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือกรรมปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
กรรมที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้แหละ มันมีพลังมากพอที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเพิ่มกำลัง หรือลดทอนกำลังของกรรมเก่าได้
จริงเหรอคะ
ครับ เหมือนเราเป็นคนคุมหางเสือเรือชีวิตเราเองอยู่ตลอดเวลาเลย
โห อย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่าอดีตจะกำหนดเราทั้งหมดสิคะ ถ้าปัจจุบันเราตั้งใจดีทำดี ก็เหมือนเราหักหางเสือเปลี่ยนทิศทางได้
ถูกต้องเลยครับ เราเปลี่ยนได้เสมอ
แล้วแล้วอะไรเป็นตัวตัดสินล่ะคะ ว่ากรรมปัจจุบันที่เราทำเนี่ย มันจะส่งผลแรงแค่ไหน หรือเร็วแค่ไหน
หัวใจหลักจริง ๆ เลยก็คือเจตนาครับ
เจตนา ความตั้งใจ
ใช่ครับ ความตั้งใจ ถ้าเจตนาตอนทำมันแรงกล้า ชัดเจนแน่วแน่ ผลกรรมก็จะเกิดเร็ว แรงแล้วก็อยู่นานด้วย
อืม
แต่ถ้าเจตนาแบบอ่อนๆทำไปงั้นๆ ไม่ได้ตั้งใจจริงจัง ผลมันก็จะเบาๆ เกิดช้าหน่อย แล้วก็ไม่นานก็อาจจะจางไป
แล้วคุณภาพของผลกรรมล่ะคะ แบบผลดีจะละเอียดประณีต หรือผลร้ายจะหนักเบาแค่ไหน
อันนั้นก็ขึ้นกับความบริสุทธิ์ของใจตอนทำแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆ ตอนทำกรรมด้วยครับ ใจใสใจสะอาด ผลก็ประณีต ใจขุ่นมัว ผลก็หยาบ
แล้วตัวผลกรรมหรือที่เรียกว่าวิบากเนี่ย มันจะออกมาตรงๆแบบทำอะไรได้อย่างนั้นเลยไหมคะ เช่นทำบุญด้วยอาหารก็ต้องได้ผลเป็นอาหารกลับมา
อ๋อไม่จำเป็นต้องตรงไปตรงมาแบบนั้นเสมอไปครับ อย่างทำทานด้วยอาหารผลอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นอาหารโดยตรง แต่อาจจะเป็นความคล่องตัวในชีวิตด้านอื่นๆ ปัจจัยสี่ไม่ขัดสน อะไรแบบนี้มากกว่า
อ๋อ เป็นผลโดยรวม
ครับ เป็นปัจจัยสนับสนุนทั่วไป ส่วนอกุศลก็คล้ายกันครับทำเรื่องไม่ดีอย่างหนึ่งไว้ ผลอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเรื่องเดิมเป๊ะๆ แต่อาจจะมาในรูปความเดือดร้อน ปัญหา หรืออุปสรรคในรูปแบบอื่นๆแทนได้
เข้าใจเรื่องเจตนาชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทำให้คิดไปถึงเรื่องที่เราทำกันบ่อยๆ คือการอุทิศส่วนกุศล
ครับผม
ถ้าเมื่อกี้เราคุยกันว่าบุญเป็นเรื่องเฉพาะตัวมากๆ แล้วการที่เราอุทิศกุศลเนี่ย มันส่งไปถึงผู้รับได้จริงๆหรอคะ แล้วต้องทำยังไงให้มันมีพลังส่งไปถึงได้ดีที่สุดคะ
ส่วนอื่นต้องย้ำนะครับว่า เราอุทิศได้เฉพาะกุศล คือพลังงานดีที่สะสมไว้นะครับ ไม่ใช่บุญที่เป็นความรู้สึกสุขเฉพาะตัวเรา
ค่ะค่ะ กุศล
ส่วนจะส่งถึงไหมเนี่ย มันขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือ สภาพของผู้รับเอง
สภาพผู้รับ
ครับ ถ้าผู้รับอยู่ในภพภูมิที่รับได้ยาก เช่นอยู่ในอบายภูมิที่กำลังรับทุกข์หนักมากๆ กุศลก็อาจจะยังส่งไปไม่ถึงทันที ต้องรอจังหวะ หรือถ้าผู้รับอยู่ในภพภูมิที่ดีมากอยู่แล้ว เป็นเทพ เป็นพรหม ท่านก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้กุศลที่เราส่งไป
อ๋อ ค่ะ แล้วปัจจัยอื่นล่ะคะ
ปัจจัยสำคัญอีกอย่างก็คือกำลังจิตของผู้ให้เองนี่แหละครับ
กำลังจิตเรา
ใช่ครับ ถ้าตอนที่เราอุทิศ จิตเราสงบมีสมาธิแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน พลังมันก็จะส่งไปได้ดีกว่ามีกำลังมากกว่า
สำคัญกว่าคำพูดสวยหรูยาว
สำคัญกว่าเยอะเลยครับ ท่องคำอุทิศยาวๆ แต่ใจลอยไปไหนต่อไหน พลังมันก็น้อย ส่วนการกรวดน้ำที่เราเห็นกันบ่อยๆ จริงๆ มันเป็นแค่อุบายหรือเทคนิคอย่างหนึ่ง
ๆ อ๋อ ไม่ใช่สิ่งจำเป็น
ไม่ใช่หัวใจหลักครับ เป็นตัวช่วยให้จิตเราจดจ่อ นิ่งลงได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าจิตเรานิ่งมีสมาธิพอแล้ว ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก แค่ตั้งใจส่งไปก็ถึงได้ครับ
สรุปแล้วนะคะ การเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมองไปข้างหน้าว่า อนาคตจะเป็นยังไงอย่างเดียวเลย
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่เป็นการกลับมาดูที่ใจเราณปัจจุบันขณะนี้เลยว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาปอยู่ แล้วที่สำคัญมากๆคือกรรมปัจจุบันที่เลือกทำในแต่ละวันนี่แหละ คือเครื่องมือที่เราจะใช้ปรับเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเราได้จริง
ถูกต้องเลยครับ การเข้าใจแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น ระมัดระวังความคิดคำพูด การกระทำมากขึ้นนะครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราคุยกันแล้วว่าเจตนาเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของกรรมมากๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะสำคัญที่สุดเลย
ทีนี้ถ้าเราหันมาฝึกฝนสติให้มากขึ้น พยายามรู้เท่าทันเจตนาของตัวเองในทุกๆขณะที่เราคิดพูดทำอะไรต่างๆ เนี่ย มันไม่เพียงแค่จะกำหนดอนาคตของเราว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลเท่านั้นนะ
อืม
แต่อาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงคุณภาพประสบการณ์ในใจเรา คือบุญหรือบาปที่เราประสบอยู่ณวินาทีนั้นๆ เลยก็เป็นได้ อันนี้จริงไหม น่าคิดนะครับ
โห จริงด้วยค่ะ เป็นมุมที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ต้องกลับไปใคร่ครวญต่อจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ